ตอนการเดินทางบิณฑบาตในชุมชนพุทธคยา จากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สู่การเดินทางตามรอยพุทธองค์ หลังจากพิธีบรรพชาเสร็จเช้าวันรุ่งขึ้นสามเณรออกเดินทางบิณฑบาตตามรอยเส้นทางพุทธองค์ในชุมชนเมืองพุทธคยา ศึกษาวิถีชีวิตผู้คนในชุมชน เดินทางผ่านจุดสำคัญของเมืองพุทธคยา ประวัติศาสตร์แห่งความเชื่อที่หลากหลายของผู้คนในเมืองแห่งนี้ การบิณฑบาตเริ่มต้นจากวัดไทยพุทธคยา เดินเท้าสู่ชุมชน จุดแรกสามเณรเดินถึงเจดีย์พุทธคยา พระอาจารย์นำสักการะองค์พระเจดีย์ จากนั้นเดินทางผ่านตลาดในชุมชน มุ่งสู่วังมหัน สถานที่เก่าแก่ของพราหมณ์นักบวชมหัน สามเณรได้เรียนรู้ณสถานที่แห่งนี้ วังมหันในปัจจุบันยังคงเหลือรูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆที่ถูกทำลายในยุคการล่าอาณานิคมทางศาสนาของอินเดีย สถานที่แห่งนี้มีพุทธบาทศิลาอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีอยู่ในครอบครองในวังมหันเจ้าของพุทธคยา พระพุทธรูปที่อยู่ในวังมหันจะมีการทุบทำลายที่จมูก นั่นคือสัญลักษณ์การตัดเส้นลมหายใจของชาวพุทธสำหรับผู้ทำลายต่างศาสนาโดยตอนที่ผู้นำชาวมหันครอบครองที่ดินพุทธคยาได้นำพระพุทธรูปมาประดับตกแต่งวัง หลังจากนั้นเหล่าสามเณรเรียนรู้เรื่องราวพิธีกรรมทางความเชื่อของมหันกับจุดสำคัญต่างๆภายในบริเวณวังมหัน
คำว่ามหันนี่เป็นชื่อของนักบวชลัทธิ หนึ่งนิกายหนึ่งของศาสนาฮินดู ซึ่งในอดีตนั้นฮินดูนิกายมหันที่อยู่ในพุทธคยานี้เป็นผู้ที่ดูแลในพื้นที่อาณาบริเวณของพุทธคยา และก็มาแวะสักการะพระพุทธรูปโบราณที่อยู่ในวังมหันเป็นพุทธรูปโบราณเก่าแก่สามเณรและก็อาจารย์ก็ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธรูปโบราณต่างๆที่ยังคงเก็บรักษาไว้ที่วังมหัน
ฉะนั้นคนฮินดูทุกบ้านจะต้องมีการปลูกหรือการบูชาต้นกระเพรา
จากจุดวังมหันต์เหล่าสามเณรเดินทางต่อไปยังแม่น้ำเนรัญชราเพื่อศึกษาและสัมผัสสถานที่จริงของเรื่องราวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลอยถาดทองคำก่อนการตรัสรู้ ซึ่งสามเณรจะต้องเดินเท้าข้ามแม่น้ำแห่งนี้
ซึ่งแม่น้ำเนรัญชรานี้เป็นแม่น้ำสายพุทธประวัติก็คือในคราวที่พระมหาบุรุษได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาซึ่งเป็นวันที่พระองค์ตรัสรู้นางสุชาดาก็ได้ถวายข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำราคา 100,000 กหาปณะเมื่อพระมหาบุรุษรับข้าวมธุปายาสแล้วพระองค์ก็ได้นำข้าวมธุปายาสที่บรรจุด้วยภาชนะทองคำแสนกหาปณะเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชราก็วางไว้ที่ริมฝั่งจากนั้นก็ส่งน้ำแล้วก็เสด็จขึ้นมาแล้วก็ประทับนั่งเสวยข้าวมธุปายาสซึ่งพระองค์ก็ได้ปั้นเป็นก้อนๆเป็นคำๆได้ทั้งหมด49ก้อน49คำก็ทรงเสวยจนหมดพระองค์ก็ได้นำถาดทองคำนั้นตั้งจิตอธิษฐานว่าหากแม้นพระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ขอให้ถาดทองคำนี้จงลอยทวนกระแสน้ำเมื่อเสร็จสิ้นคำอธิษฐานแล้วพระองค์ก็ได้วางถาดทองคำลงบนหลังแผ่นน้ำเมื่อถาดทองคำแตะที่หลังแผ่นน้ำหลุดมือจากพระมหาบุรุษไปก็ลอยไปท่ามกลางแม่น้ำเนรัญชราพอถึงท่ามกลางแม่น้ำเนรัญชราถาดทองคำนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำไปประมาณ80 ศอกแล้วก็จมลงภายใต้ก้นแม่น้ำไปซ้อนถาดทองคำอีก3ใบของพระพุทธเจ้า3พระองค์ที่มาตรัสรู้ก่อนหน้านี้นั้นวันนี้สามเณรก็ได้เดินทางข้ามแม่น้ำเนรัญชราส่วนที่พอข้ามได้ก็ความลึกก็อยู่ประมาณครึ่งแข้งก็เดินข้ามได้สามเณรตัวเล็กก็อาจจะลึกกว่านั้นหน่อยแต่ก็ทุกคนก็ข้ามมาได้โดยสะดวกสบายได้เรียนรู้ได้ศึกษาพุทธประวัติในสถานที่จริง
หลังจากข้ามแม่น้ำเนรัญชรา สามเณรได้เดินทางต่อไปยังสถูปบ้านนางสุชาดาที่สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ของนางสุชาดาพำนักอยู่ที่หมู่บ้านอุรุเสนานิคมผู้ถวายข้าวมธุปายาสแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอาหารที่นางสุชาดาถวายประกอบด้วยข้าวผสมกับนมและธัญพืชขณะที่ทรงประทับอยู่ใต้ต้นไทรเป็นการยุติการบำเพ็ญทุกขกิริยาตลอด7ปีของพระพุทธองค์ประกอบด้วยการบำเพ็ญตบะและการอดอาหารโดยทรงค้นพบหลักธรรมมัชฌิมาปฏิปทาหรือรู้จักกันในนามทางสายกลาง
จากนั้นคณะสามเณรก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถูปบ้านนางสุชาดา ซึ่งเป็นสตรีผู้ที่ได้ถวายข้าวมธุปายาสเรียกว่าสูตรอาหารในโลกนี้ไม่มีสูตรไหนที่จะเลิศเท่ากับสูตรที่นางสุชาดาได้ปรุงถวายพระพุทธเจ้า ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าบิณฑบาตทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มากมีสองคราวเท่านั้น คือคราวที่พระองค์เสวยแล้วตรัสรู้ที่นางสุชาดาถวาย กับคราวที่นายจุนทะถวายแล้วพระองค์ก็ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานงั้นคณะสามเณรวันนี้ก็ได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ในสถานที่จริงอันเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ
สามเณรฉันอาหารณจุดนี้ โดยอาหารที่สามเณรบิณฑบาตมาได้นำไปบริจาคให้กับผู้คนละแวกชุมชนใกล้เคียงบ้านนางสุชาดา รวมถึงมีการสวดมนต์เจริญภาวนาต่อสถูป
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จากนั้นเดินทางเพื่อศึกษาธรรมต่อในสถานที่ที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสใต้ต้นไทรในหมู่บ้านอุรุเสนานิคม ซึ่งสามเณรจะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติและเจริญภาวนาณสถานที่แห่งนี้
นางสุชาดานางเดินทางมาอธิษฐานขอพรที่ต้นไม้ต้นนี้และสำเร็จสมปรารถนาทั้งสองประการสองข้อ ก็หมายความว่าวันที่นางสุชาดานำข้าวมาถวายพระโพธิสัตว์เนี่ยนางเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นเทวดา
การเดินทางของเหล่าสามเณรยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายให้เรียนรู้ ติดตามชมได้กับรายการต้นกล้าปัญญาธรรมในตอนต่อไป